จำได้ไหมเอ่ย ไม่ได้เลยตุ๊กวาสนาตอนนี้เปลี่ยนนามสกุลเป็นครบปรัชญา เป็นทันตแพทย์อยู่จังหวัดตากเหมือนเดิม เกิดตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น ตอนนี้มีลูก2คน คนโตเรียนสัตวแพทย์อยู่มช.คนเล็กเรียนทันตะ
ปีอะไรปีอะไร
อปี4คนเล็กเรียนทันตะปี1มช.เหมือนกันจ้ะ ก็
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจมากวันนี้เพื่อนเยอะ ไม่นึกว่าจะเจอได้เยอะขนาดนี้ ต้องขอบคุณหัวหน้ากับติ่ง ที่ประสานงานเป็นอย่างดีมาก ติ่งนี่เหนื่อยเป็นพิเศษ ตั้งแต่ก่อน จัดงานแล้วก็งานกลางวันแล้วถึงตอนนี้ หลังจากนี้คิดว่า เราจะมีงานอย่างนี้ต่อไปอีกหลายๆครั้ง
เอ๊